สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาดูDogecoin Baby Doge นะครับ Baby Doge Coin นะครับว่าที่เขาพูดว่า Binance Binance เนี่ยมันมีอะไรเกี่ยวข้องบ้าง ถ้าเกิดว่าเราไปคีย์ข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับว่า Binance กับ Dogecoin Binance กับ Baby Doge Binance กับ Baby Doge ถ้าเราคิดง่ายๆ บางคนบอกว่ามันจะใช่หรือมันจะไม่ได้นะ มันไม่ได้หรอก แต่คุณไม่รู้นะครับว่าหลังบ้านเขาอาจจะคีย์ข้อมูลไว้แล้วก็ได้ หรือทำอะไรก็ได้ ดังนั้นเราก็ไปเรียนรู้ใน Google YouTube ก็คีย์ไปนะครับแต่ที่จะถามกันเองในคอมเมนต์เพราะบางคนไม่ได้รู้ บางคนไม่ได้รู้จริง บางคนรู้เกินไป ก็ได้เหมือนกัน เพราะบางคนรู้เกินรู้มากรู้เยอะก็ไม่ได้มีแม้แต่หนึ่ง Baby Doge ก็ได้ไม่ได้มีแค่หนึ่งหน่วยก็ได้นะครับอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับบางคนติ่งไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติ่ง ชิบะอินุหรือติ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนรักเหมือนกัน เหรียญบางตัวที่เรารักสุดชีวิต ถ้ามันไม่ทำเงินให้เราเราก็ต้องปล่อยออกไป ถ้าดอยเราก็ต้องขายนะครับ ถ้ากำไรเราก็ขายเหมือนกัน ไม่มีใครรักเหรียญใดเหรียญหนึ่งไปตลอดชีวิตนะครับ เพราะว่า เหรียญขึ้นต้องขายนะครับ แต่แล้วแต่ว่าจังหวะใครขายหรือว่ายังไงก็ต้องตัดสินใจกันเอาเอง แต่คลิปนี้จะมาสื่อให้รู้ว่าที่คนบอกว่า Baby Doge มันไม่เข้าหรอกมันอย่างนู้นอย่างนี้มันมีแล้วเหรอ แต่นี่คือหลังบ้านนะครับ ผมพูดตรงๆเลยว่าเนี่ยเราคีย์ไป Baby Doge Binance เราก็ไปหาดูนะครับหาดูนี่คืออะไรอ้าวมันมี Binance ด้วย แสดงว่าเขาต้องทำอะไรกันอยู่ในหลังบ้าน ก็ต้องติดต่อประสานงาน จะต้องเอาบริษัทตัวเองเข้าตลาดหลักทรัพย์ ต้องไปทำ roadmap ต้องไป confirm ต้องไปยืนยัน ต้องไปศึกษาหลังบ้าน เพื่อที่จะเอาเหรียญเข้าแล้ว ให้คนซื้อขายได้คล่องติดปัญหาตรงไหนติด audit ไหมอะไรแบบนี้ครับก็ต้องดูนะนี่คือเรานักลงทุน แต่นักลงทุนที่แบบซื้อมาขายไปเห็นเว็บตรงนู้นทีตรงนี้ทีก็ไม่มีวันได้ราคาที่ดีนะครับ ก็จะไปได้ราคาที่สูงนะครับ พวกนักลงทุนแนว VI หรือในหุ้นเน้นคุณค่า หรือคริปโตเน้นคุณค่า ผมก็ใช้หลักการในการลงทุนในหุ้นเน้นคุณค่า หรือแนว VI หุ้นก้นบุหรี่หุ้นคนที่ไม่เห็นคุณค่านะครับ แล้ววันหนึ่งวันใดเรามาซื้อที่ดินที่เป็นหนองน้ำนะครับไร่ละหมื่นนะครับอยู่ๆมีห้างสรรพสินค้าที่แบรนด์ใหญ่ของไทยเรามาเปิด เขาไม่มีที่จอดรถเราไปขายให้เขาไร่ละล้าน2ล้านไร่10ล้านเราก็ขายได้วันหนึ่งถ้าเกิดว่ามันมาถูกทางนะ แต่ถ้าเกิดไม่ถูกทางก็หนองน้ำก็เลี้ยงปลากัดไปเลยนะครับ จบนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้ามาดูตรงนี้นะครับ Baby Doge นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับ Baby Doge Coin Price นะครับ Price ตรงนี้หลายคนคงเห็นแล้วนะครับ แสดงว่ามันต้องมีอะไรนี่เขาสตาร์ทคืออะไรคำว่าสตาร์ทของเขานี่ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้จริงๆนะครับทำไมเขาถึงสตาร์ทเป็นแบบนี้ หรือสตาร์ท1 2 3 4 5 6ทำไมแค่ 6 ตัว ตอนนี้ Baby Doge อยู่ประมาณ 8 ตัวใช่ไหมครับ อยู่ประมาณ 8 ตัว แล้ว หรือว่าศูนย์จะหายไปก่อนเลยให้เหลือแค่ 6 ตัว หรือเปล่าเหมือนกับ Binance วันแรก หรืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆฝากคอมเมนต์หน่อย 1 2 3 4 5 6 0 6 ตัวนะครับ นี่คือมันเป็นความผันผวนยังว่าเขาวัดกันยังไงนั้นผมไม่รู้นะครับเพื่อนๆก็ฝากด้วยนะครับ ฝากวิเคราะห์หน่อยนะครับเนี่ยเรามาดูกันมันมีจริงนะBaby Doge Price Information ยังไงบ้างเนี่ยยังไม่เข้ามาเต็ม loop หรือว่าเขามีแพลตฟอร์มรองรับไว้แล้วสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดเข้ามาเดี๋ยวค่ามันจะผันผวน หรือค่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นตามสถานการณ์ปัจจุบัน หรือว่าไม่นะเข้ามา Binance มันต้องบังคับให้เหลือ0 6 ตัวนะ <laughs> บังคับให้เหลือ0 5 ตัวนะ ดังนั้นแล้วเมื่อกระดานเทรดนอกที่ยังไม่เข้าเหมือนกับใน OKEx ก็ต้องรีบดันราคาขึ้นมาให้ศูนย์หายไปเร็วๆที่สุดกี่เท่าตัว ก็มาจากการใส่ story ไปตอนนี้โยงโรบินอูดมาเข้าออนุมาเข้าจะทำให้คนตะลุมบอลซื้อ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 และจะทำให้หมวด volume โตเยอะๆ แล้วก็เข้า Binance ก็จะพุ่งอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้มากกว่าไหมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนี่คือผมคิดแบบนี้นะครับก็คิดด้วยตัวเองล้วนๆคลิปนี้ไม่ใช่จะให้คุณซื้อ Baby Doge แต่เพียงแค่ว่าผมลงทุนด้วยแล้วก็จะเติบโตไปกับเพื่อนๆถ้าเกิดคนไหนที่ลงทุนอยู่ก็เราไปทางเดียวกันแต่ถ้าเกิดไม่ลงทุนก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ราบ้าฮะราม่าให้มันมากนะครับเพราะว่าเงินของใครของมันนะครับตัดสินใจเองโตแล้วนะครับก็ฝากไว้คิดนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ Market Cap อะไรแรงยังไม่เข้ายังไม่สมบูรณ์นะครับผม Baby Doge เนี่ย Data เพื่อนๆดูนะคืออะไรนะครับคลิปนี้ใน TikTok เดี๋ยวมันจะการหายไปนะครับให้มาติดตามใน YouTube โค้ชโชคสอนวิ่งคริปโตนะครับ นี่มันคืออะไรเพื่อนๆดูนะครับดีมา ความต้องการของตลาดหรือว่าเป็นของ volume หรือเป็นของอะไรนะครับผมแปลภาษาอังกฤษก่อนนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนะครับ ราคา Baby Doge นะครับผมแบบสดสดวันนี้นะคืออ๋อปริมาณการซื้อขายนะครับแบบเรียลไทม์นะครับเพื่อนๆดูนะครับผมเพิ่มขึ้น 24 ชั่วโมงนะผมมา 11.11 11.98 นะครับนี่ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะครับนี่คือปริมาณนะครับเราก็ดูนะครับแพลตฟอร์มที่รองรับหรือเปล่าคริปโตแพลตหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับตัวนี้ผมไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเพื่อนๆก็เอาแค่ว่าเปิดเจอก็ ไลฟ์สดเปิดเจอแล้วก็อัดคลิปสดก็ตามมากับเพื่อนๆเลยนะครับเอามากับเพื่อนๆเลยนะครับผมโอเคครับคลิปนี้อัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆครับผมสวัสดีครับ